อยากอวยพรอีกอันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอวยพรหรือว่าอาจจะเป็นการ เป็นการสาปแช่งคนไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า ผมจะอวยพรว่าขอให้ได้ผมกลับบ้าน เพื่อเอาไปใช้งาน
โอ้
โอ้
เอาไปใช้งานนะ
ครับ
หวังว่าปีหน้า
ปีนี้สิฮะ
ปีนี้ฮะ
ผมปีเนี้ยปี 65เนี่ยโทษที
ปีนี้ฮะ ปี
ปี65เนี่ย ผมจะ เป็นของขวัญให้คนไทย ไปทำงานรับใช้คนไทยประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว
โอ้โห
คนอื่นไม่บอก
ครับโอ้
โอ้ยน่าอิจฉาพวกเรายังไม่รู้เลยอ่ะคุยกันทุก 2 อาทิตย์
บอกไม่ได้ฮะ
ทีเด็ด
ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเคโอเค
มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่
โอเคโอเค
ครับ
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งจากหลายๆ ครั้งที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศส่งสัญญาณอยากกลับบ้านอยากกลับมาสู่แผ่นดินไทย แต่ก็ถูกตั้งคำถามจะกลับมาอย่างไรกลับมาแล้วต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่เพราะคดีค้างเก่ายังคงอยู่โดยเฉพาะ 6 คดีที่ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกไปแล้ว 4 คดีรวมๆแล้ว 12 ปีด้วยกันโดยเกือบทั้งหมดเป็นคดีที่เกิดจากกระทำผิดฐานเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจหน้าที่มิชอบเอื้อประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์ ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นข้อสังเกตอีกว่าการส่งสัญญาณกลับไทยครั้งนี้จะกลายเป็นการตอกย้ำข้อกล่าวหาในคดีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะคดียุบพรรคเพื่อไทยเหตุจากเข้ามาครอบงำชี้นำพรรค ซึ่งเวลานี้มีด้วยกัน 11 คดีทั้งเรื่องเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นท่อน้ำเลี้ยงสั่งจัดการงูเห่าในพรรคไฟเขียวให้พรรคแก้มาตรา 112 นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างน้อย2 คนเชื่อว่าการออกมาเคลื่อนไหวของนายทักษิณเป็นแค่อย่างเชิงทางการเมืองไม่ได้ต้องการกลับไทยจริงแต่เจตนาจะวัดกระแสนิยมทางการเมืองโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่รัฐบาลอยู่ในภาวะขาลงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในแวดล้อมขยับแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์จึงอาจเป็นการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเพื่อดึงมวลชนให้เลือกข้าง
ดังนั้นสิ่งที่คุณทักษิณได้พูดถึงประเด็นการกลับประเทศไทย จึงไม่ได้หวังผลในการที่จะกลับมาจริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณทักษิณหวังผลก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์ทางการเมือง และการเลือกตั้งที่รออยู่ข้างหน้า กับเรื่องของสถานการณ์ที่จะต้องรักษาเสถียรภาพภายในพรรคเพื่อไทยนั่นเองครับสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองในเรื่องการเลือกตั้งที่รออยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นถ้าตามไทม์ไลน์ก็คือช่วงต้นปี 2566 นะครับยังไงก็ตามคงไม่เกินตรงนั้นนะหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนเช่นมีการยุบสภาการเลือกตั้งก็อาจจะมาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับดังนั้นก็ต้องเรียกว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นอีกไม่นานจากนี้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับการที่คุณทักษิณจะต้องเรียกความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นต่างๆจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการที่จะดึงฐานคะแนนนิยมของตัวคุณทักษิณดึงฐานคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย
ทุกครั้งที่ส่งสัญญาณมาเนี่ย คุณทักษิณสังเกตนะครับว่าจะไม่ส่งข้อความอยากกลับประเทศไทยในภาวะที่รัฐบาลหรือขั้วทางการเมืองตรงข้ามอยู่ในภาวะที่ความนิยมสูงที่สุด นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นการอย่าง
ไม่รู้ว่า อวยพรหรือว่า
นะครับกระแสเสียงโยนก้อนหินถามทางในภาวะที่
เป็นการสาปแช่งคนไม่ชอบหน้า
รัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับ คะแนนความนิยมนะครับหรือการอยู่ในรัฐนาวาบริหารบ้านเมืองมาเข้าสู่ปีที่8นะครับกำลังเข้าสู่ปีที่8เนี่ย แน่นอนว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นการที่โยนก้อนหินถามทางแบบนี้เนี่ย คุณทักษิณพยายามจะตรวจสอบและเช็คกระแสเสียงว่าเสียงแนวร่วมที่เคยสนับสนุนคุณประยุทธ์เนี่ยจะออกมาต่อต้าน ท่าทีของคุณทักษิณ มากมายขนาดไหน
แม้จะมีเวลาอีกปีเศษสำหรับอายุรัฐบาลนี้ แต่สถานการณ์การเมืองคล้ายจะนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งใหญ่ โดยริเริ่มโหมโรงการเมืองจากการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น และล่าสุดยังมีการเลือกตั้งซ่อมสส จะเขต 1 ชุมพร เขต 6 สงขลา หรือเขต 9 กรุงเทพมหานคร ที่เป็นข้อสังเกตว่าเป็นสนามวัดกระแสนิยมทางการเมืองสองขั้วการเมือง คือพรรคฝ่ายค้านและรัฐบาล ก่อนจะเข้าสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ที่จะวัดคนเมืองไปสู่ดัชนีชี้วัดการตัดสินใจของคนทั้งประเทศในการเลือกตั้งใหญ่